ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาใหญ่ที่เราทุกคนจะต้องเผชิญครับ วันนี้รัฐบาลได้เดินหน้ามาตรการเชิงรุก ลดการเผาอ้อยเพื่ออากาศที่ดีกว่า โดยได้รับความร่วมมือจากทางภาคอุตสาหกรรม และชาวไร่อ้อยทั่วประเทศเลยครับ โดยนายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ประธานคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ได้เปิดเผยถึงนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมครับ ที่คุมเข้มให้โรงงานน้ำตาล รับซื้อเฉพาะอ้อยสด ลดการเผาอ้อยซึ่งเป็นต้นตอของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ พร้อมกับขอความร่วมมือจากโรงงานและเกษตรกรในการประชาสัมพันธ์ ผลกระทบของการเผาอ้อย ทั้งต่อสิ่งแวดล้อมและรายได้ของเกษตรกรครับ ทางรัฐก็ยังมีนโยบายสนับสนุนเงินสำหรับชาวไร่อ้อยครับที่จัดส่งอ้อยสด โดยคาดว่าจะประกาศตัวเลขสนับสนุนในเร็วๆนี้ครับ และจะลงพื้นที่ให้ความรู้อย่างจริงจัง เชื่อมั่นว่าสมาคมชาวไร่อ้อยครับ ก็จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ เพื่อร่วมกันลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างยั่งยืนครับ